สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะทุกคนวันจันทร์เด้อพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมุติว่าท่านไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ เก้า ก่อนนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องค่ะว่ามันขาดยังเนาะค่ะ ทุกคนลืมเสียบใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ เอาใจปากอยู่พี่น้องถ้าลืมนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูวันที่เก้าก่อนนะคะ ทุกคนอาจจะเสียงเบานะคะ วันที่เก้าจะให้เด่นอยู่ที่เจ็ดและศูนย์มาเจ็ดสองสามห้าเจ็ดพี่น้องจะจับคู่รุดอีกแล้วนะคะ ทุกคน เจ็ดสี่เจ็ดหกจับได้พี่น้องเจ็ดห้าห้าเจ็ดจงมาให้เพิ่นออกเด่นมาเจ็ดนะคะ เลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งหลุดนะคะ ช่วงเลขเด่นประจำวันหลุดติดต่อกันสองวันแล้วค่ะทุกคนวัน วันที่เจ็ดก็หลุดวันที่แปดก็หลุดนะคะ เอาวันที่เจ็ดมาวันที่น้องวันที่แปดหลุดเก้าหลุดนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากตามก็ตามได้พี่น้องผู้ใดอยากผ่านก็ผ่านได้นะคะ ทุกคนเจ็ดสองสามห้าเจ็ดนะคะ ทุกคนค่ะ เอาไปต่อพี่น้องลุ้นต่อวันที่สิบนะคะ วันที่สิบใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีเหมือนเดิมถ้าท่านชอบนะคะสำหรับวันที่สิบ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ ทุกคนใจได้เด่นอยู่ที่ หกและศูนย์นะคะ ทุกคน สำหรับนะคะคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องมีเขามีหลุดคือกันทุกมือ ไผบ่มักบ่ชอบนะคะ ทุกคนคะก็ ผ่านได้นะคะ หรือจับคู่ใหม่ได้นะคะ ถ้าชอบตัวเด่น มาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกคนหกนะคะหกเจ็ดเจ็ดหก หกสองสองหก หกสามสามหก หกห้าห้าหก ศูนย์นะคะศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือหกศูนย์ศูนย์หกค่ะทุกคน คู่ที่ชอบนะคะทุกคนหนึ่งคู่เจมักเมอร์นี่ศูนย์สองสองศูนย์ถ้าพี่น้องมักก็ตามได้ถ้าพี่น้องบ่มักให้ผ่านเด้อค่ะพี่น้องขามือนี้ตัวเลข เป็นสีแปลกๆบ่พี่น้องว่า เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข สองและเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ดนะคะ สองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นวันนี้อยู่ที่หกและศูนย์เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นหก สอง สอง หก หก เจ็ด เจ็ด หกนะคะทุกคนจับให้ทั้งสองคู่ ศูนย์ค่ะศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์เป็นคู่ที่ชอบศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน ส่วนหก สาม สาม หก หก ห้า ห้า หก ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ตามใจได้ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เช่นเคยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ เจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชคหวานๆกันสุภูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ